ตะไบหางหนูจะมี 3 ขนาดครับ แต่โดยส่วนใหญ่ถ้าจะใช้ลับโซ่ขนาด3/8หรือว่า3/8ใหญ่เนี่ยก็ใช้เบอร์ 5.5 หรือว่า mark เขียว เวลาไปซื้อก็ให้ดูเบอร์หรือว่า mark เขียวให้ดี เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการลับโซ่แบบง่ายๆในแบบฉบับของผมนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นโซ่ซอยนะครับ ถ้าเราแกะกล่องมาเนี่ยตัวคมของฟันมันจะไม่ตรงแบบนี้นะครับ มันจะเฉียงๆประมาณนึงเลย ถ้าเราไม่แต่งองศาให้มันตรงเลย เวลาไปเลื่อยคมมันจะจิกเนื้อไม้ แล้วก็ไม้ที่เราเลื่อยเนี่ยมันจะเป็นรอยลึกนะครับทำให้เวลาที่เราใส่เนี่ยก็ต้องใส่เยอะนะครับ ให้เราทำการเอาตะไบนะครับมาปรับองศาให้มันใหม่นะครับ ให้มันได้ตรงขนานกับเครื่องเลื่อยประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ตะไบหางหนูเลยในการปรับนะครับ พยายามปรับให้มันได้องศาเท่ากันทุกคมทุกฟันนะครับ เวลาถูตะไบให้กดตะไบลงให้มันกินใต้คมของฟันประมาณนี้นะครับ แล้วก็พยายามรักษาองศาของฟันเลื่อยให้มันได้ขนานแบบนี้ทุกฟันทุกคมนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโซ่ที่ผ่านการแต่งฟันมาแล้วเนี่ย การลับให้คมก็เราถูแค่ประมาณ 3-4 ทีก็พอนะครับ ไม่ต้องไปถูเยอะเพราะว่ามันจะเปลืองคมของฟันนะครับ การลับโดยวิธีของผมเนี่ยความคมก็จะได้ประมาณนี้เลย แล้วก็ความเรียบของไม้ก็ถือว่าเรียบใช้ได้นะครับ